สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมแล้วกับ ThunvaOfficial นะวันนี้ก็คือมีอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะครับนะมากับค่ายอินเดียนะครับ นั่นก็คือ Royal Enfield นะครับผม Meteor 350 นะบอกเลยว่าช่วงนี้ Meteor 350 นะหาเข้ามายากมากๆนะครับ นี่ก็มีหลุดกันเข้ามา 1 คันนะครับนะมาแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวไปนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าคันนี้ เป็นเครื่อง 350 ที่ค่อนข้างเรียกว่าขายดีที่สุดในเครื่อง 350 ที่ทำออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hunter หรือ Classic นะครับ หรือ Signal นะครับ แล้วก็ Meteor นะครับใน 3-4 รุ่นเนี้ย Meteor นี่จะขายดีสุดๆนะ เพราะว่าทรงอะไรทุกอย่างมันได้นะครับ เป็น cruiser จ๋าๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูท่านั่งกันก่อนดีกว่านะครับ ส่วนสูงบนสูง 177 นะครับ นี่ เท้าถึงพื้นทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วนท่านั่งมันก็จะอินดี้หน่อยนะครับท่านั่งก็จะประมาณนี้เลยนะถ้าเป็นรุ่นอื่นท่านั่งเราจะแบบมานั่งแบบประมาณนี้เป็น naked ทั่วไปนะครับมาเดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับท่านผู้ชม คันนี้วิ่งมาแค่ วิ่งน้อยมากๆนะ วิ่งแค่ 2,000 โลนะครับ 2,006 โลเท่านั้นนะครับนะหน้าจอก็ สวยๆนะมาเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์ Meteor 350 นะจะทำมาทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่นMeteor Fireball Fireball คือตัวนี้จะเป็นรุ่น Standard นะครับ แล้วก็มีStellar นะ Stellar ก็จะมีตัวพิงหลังนะครับ แล้วก็ Supernova Supernova คือจะมีพิงหลัง มีชิวหน้านะครับ แต่ว่าตัวนี้จะได้เป็นตัว Standard นะครับ หนึ่งสูบลูกโต 350 ซีซีฟังเสียง เสียงก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับราคาหน้าร้านนะครับ เราเปิดเพียงนะครับ 99,000 บาทนะครับ ซื้อสดรถอีกนะครับ แล้วก็ รถเป็นปี 2021 นะครับ ที่วิ่งแค่ 2,000 โลเท่านั้นนะครับ ใครหาอยู่บอกเลยว่ารีบจับจองกันเข้ามานะครับ รายละเอียดเดี๋ยวผ่อนจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวรอชมได้ที่ใต้คลิปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนกับเจ้า Meteor 350 Fireball ปี 2021 ที่วิ่งเพียง 2,000 กิโลเมตรเท่านั้น